แบบหล่อ
แบบหล่อ
คืออะไรวะ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
หล่อเข้มไงลูกอย่ายิ้มแหย่
ตัวนี้
มาคู่
โอเคครับยินดีครับปิดอีกครับ
อุ้ยพุ่ง
ได้นะครับ ดีครับ นี่ขอน้องตัว
เข้มมากเลย
น้องตัวมาน้องตัวมาครับผม ยิ้มมุมปากครับ ดีครับ1 2นะครับ1 2มือขึ้นมือขึ้นครับ มืออีกข้างหนึ่งชี้มาที่กล้องนิดนึง ครับผม
อะไรนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ครับ
คู่เลย
นี่ไง
เอาหันมา
เออ
มาของนี้ก่อนเลย
ก่อนแล้วกัน
บอกแล้วว่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวหันมานะครับทีละกล้องนะคะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
โอเค
เชิญครับกล้องอื่น
มาไหนอะเราไปก่อน
กล้องนี้นะครับนี่ขอมือข้าง โอเค ไม่ต้อง
ไม่ต้องชี้
1 2 3ครับผม
ขอโทษครับ
เดี๋ยวนะ ทิ้งจับที่ผม โอเคครับ โอเคเปิดผมข้างนี้ โอเค1 2 3โอเค
เสร็จแล้วมองมากล้องพี่เมย์หน่อยกล้องพี่เมย์หน่อย1 2โอเค
โอเค
โอเคโอเค
โอเคมา โอเค โอเคมา โอเคมาโอเค
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว น้องให้ทำไมอ่ะ
แล้วแต่ข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้ โอเคนะขอเก่งๆนะ เอาแล้วเหรอ ถูกต้องถูกต้องใช่เลย มา
แฟนคลับข้างหน้าระวังบังกล้องพี่นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแบ่งกัน
ถ่ายได้ระวังบังนะ
โอเค เข้าไปใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก อ้อนมือขวาปึ๊บเอวมือนู้นปึ๊บดึงเข้ามาโอเคถูกต้อง ดีมากโอเคนะ โอเคถูกต้อง อย่าเขินดีปึ๊บดีนะอ้อนสองมือเลยเหมือน compose มันจะเหมือน dance อยู่แล้วอุ้มไว้แล้วบิดจับบิดประมาณนี้เดียว โอเคถูกนั่นแหละถูกต้อง พิงพิงพิงโอเคโอเคแล้วพิงเข้าไปใหม่เบาๆปึ๊บเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอเคถูก ดีนะสองรูปนะปึ๊บ ดี
หนูก็รัว
สุดท้าย ขอบคุณครับ
ขออานิด
อ่ะกล้องอา
น้องผู้หญิงชื่ออะไรนะ
น้องพิง
พิมอยู่ข้างล่างพิมอยู่ข้างล่างแล้วก็กางขานิดนึง
ก่อนนะ
แล้วจับอันนี้ให้อาโอเคนิ่งๆ โทษนะ
บังไหมไม่บังไม่บังเนาะเราอยู่ เฮ้ย
พิยุ
น้องกู
อารมณ์นั้นแค่นั้นอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวช่วงนี้มันออกเยอะ เดี๋ยวคดนิดนึงนางเอก ถูกพระเอกโทษพระเอกวางขาให้สวยนิดนึง อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้โอเคนั่นแหละแล้วก้มได้อานิดนึงนิ่งโอเคนิ่งครับพร้อมแล้วมองอา ดีแค่นี้อะไรอยู่แล้วสวยงามดี ตอนนี้พระเอกโทษยกสูงตัวสูงตัวสูงเท่ๆเลยโอเคแล้วจับตรงนี้นิดนึงก็ได้ จับแล้วยกตัวมาหาอา นิ่ง ทิ้งไหล่ลงอีกนิดนึงโอเค ความรู้สึกของนางเอกเหมือนมือที่จับที่ไหล่เราอะนะสัมผัสได้นิดหนึ่งหนึ่งสองหาดีพระเอกไม่ยิ้มพระเอกเข้มๆเหมือนหลอกเขาเหมือนแกล้งเขาอะจับบีบตรงนั้นนิดนึงก็ได้หนึ่งสองดีถูกต้องเอกหันหน้าตรงนี้นิดนึง โอเคเงยหน้าอีกนิดนึงสุดยอด หนึ่งสองเอาใหม่หนึ่งสอง ตาเราจะเสียนะแต่เรามีความสุขด้วยนะแบบ นิดนึงโอเคพร้อมอย่าเยอะนะคะ
มันถ่ายยังอ่ะ
เดี๋ยวแก้มแสดงความรวยเยอะไปหนึ่งสองดีอีกนิดเดียว โอเคตอนนี้เฉยๆได้แล้วนิ่งๆนะคะ
คู่นี้
มือข้างนี้เท้าเอวให้
เอาเลย
ครับโอเคครับแล้วจับไว้อย่างนั้นหนึ่งสองดี
อย่าเพิ่งดิ
ขอบคุณครับ
นะครับ
มา
บังไหม
ถ่ายแล้ว
ดีดีดี
เอาไม่ใช่อย่าเพิ่งถ่าย
อ้าว
เปิดเว้ย
ได้ครับก็
บอกให้อาที่หลัง เชื่อคน
ใช่ โอเคนะครับ ยิ้มทั้งคู่นะครับ โอเคครับหนึ่งสองดีครับ ได้ครับ น้องผู้หญิงเอียงแก้มหาเขานิดนึงเอียงแก้มหาเขา ปัดผมเขานิดนึงข้างไหนโอเคครับผม ข้างหลังนิดนึงครับ โอเคนะครับ โอเคครับหนึ่งสอง ทีนะครับหนึ่งสอง
เอาดิอ้าวโอ้โหอะไรเนี่ยมาเลย
มือจับที่แขนน้องเขาเลย
ให้อาก่อนเลยมาอาก่อน
ครับผม ดึงแล้วดึงเข้ามาแล้วเอียงแก้มหาเขานิดนึงโอเคครับ ดีนะครับหนึ่งสอง ครับน้อง
มองกล้องนี้นะคะหนูโอบเอวเลยค่ะ โอบเอว ให้เห็นเลยเอามือโผล่มาข้างหลัง โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ได้แล้วนะเดี๋ยวนะคะโทษทีนะคะ ดีค่ะ พิงค่ะพิงเอาแก้มเข้านิดเดียว โอเค ทีนะคะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งสองพิงปิดหน้านิดเดียวแล้วแก้มเข้า แล้วปล่อยปากนิดเดียวไม่ต้องยิ้มเอา โอเค ดี ได้แล้วนะ
โทษนะน้องอุ้ย
พิงอมยิ้มให้พี่นิดนึงหนึ่งสอง
จ้าจ้าอาเห็นละ
สุดท้าย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวของคู่กันหล่อสวย
เออมา ไม่ต้องจับมือแล้วก็ได้ลูก แป๊บนะ โอเคปะ
มานี่มาสองรูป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 มา สองรูปสองรูป
มวย
เอาดีได้ นางเอกชะโงกหน้านิดนึง หนึ่งสองดีอีกรูปหนึ่ง ขอบคุณจ้า
ค่ะ